ไม่เหม็นสาบจังเลยได้กลิ่นแล้วอยากอ้วก
นั่นสิเนื้อแพะเหม็นสาบเหม็นสาบข้าก็จึงเดียนไม่ชอบกิน
ไปเถอะ
โธ่ให้ในครัวก็เตรียมอาหารเถอะนะฮะ
ท่านพ่อไม่ชิมก่อนละคะท่านพ่อ
อ้าวจะเรียกทำไมล่ะ เราน่ะเป็นชาวต้าถังไม่กินของแบบนี้ โดยเฉพาะพ่อสามีเจ้าอะไม่ได้กินข้าวแล้วเขาจะโกรธ จะชอบกินอาหารซีเหลียงก็กลับไปกินที่ซีเหลียงสิ
ไม่รู้คิดอะไรของเขานะเนี่ย
เขาทำอยู่ตั้งนานนะ
ติงซานเราไปกินข้างนอกกันเถอะไปกินเหล้ากันปะ
ไปสิ
จะชอบกินก็กินให้หมดคนเดียวเถอะ
กินก็กินสินึกว่ากินไม่หมดเลย ฝืนใจมากเหรอฮะกินลำบากมากเลยเหรอ
แม่ไม่ใช่ลำบากแต่กินไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นสิท่านแม่ของพวกนี้ไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่ว่ามันเยอะเกินไปดูสิเยอะแยะจะกินเข้าไปหมดได้ยังไงล่ะเนี่ย
กำลังไดเอทด้วย
ใครจะไปรู้ล่ะเราชาวซีเหลียงกินจุกันทุกคนน่ะ ไม่เหมือนชาวต้าถังกินไม่เป็นเลย ทำให้พวกเขากินก็ยังติโน่นตินี่ ตอนก็อยู่ซีเหลียงน่ะอารมณ์ดีจะได้ทำให้พวกพ่อกินนะ
ท่านแม่เอาอย่างนี้สิลูกน่ะมีเงินเยอะแยะลูกจะออกเงินจ้างคนรับใช้มารับใช้พวกเขาพวกเขาไม่ต้องบ่นแม่ก็จะได้สบายดีมาก
เน่เน่ลองอย่าพูดส่งเดชได้ไหมมีครั้งไหนบ้างจะไม่ทำให้วุ่นวายพูดน้อยหน่อยถือว่าช่วยแล้วล่ะ
ข้าแม่บอกว่าสะใภ้ต้องทำตามกฎเกณฑ์ ไม่ให้คนอื่นช่วย
นี่หลีหัวเจ้าไม่ต้องวิตกกังวลหรอกนะ เจ้าอยากเอาใจสกุลเสียนะไม่ยากหรอกเจ้าก็ทำตัวเป็นศรีภรรยาที่ดีก็พอแล้วล่ะ
เป็นศรีภรรยาที่ดีเหรอหมายความว่าไงคะ
ก็ทั้งอดทั้งทนไงทนไม่ได้ก็ต้องทนทนจนสุดจะทนพูดได้คำเดียว
นี่คือเจ้าอย่าพร่ำได้ไหมความจริงก็ง่ายๆเป็นศรีภรรยาที่ดีเพียงแต่มีเสน่ห์ปลายจวักก็พอละ
ข้าทำเป็นแต่เนื้อแพะย่างกับขนมเผาอะ แต่ติงซานกับท่านพ่อชอบกินแต่ข้าว การซาวข้าวแบบชาวจงหยวนนี่ก็ทำไม่เป็นหรอกนะ แล้วนับประสากันเถอะกับข้าว
หุงข้าวแล้วไม่ยากหรอก
ถ้าพ่อเมืองจะสอนข้าเหรอ
ข้ากินเป็นอย่างเดียว แต่ว่าข้าจะให้พ่อครัวก็สอนให้
จริงเหรอคะ
ท่านพ่อเมืองก็เขียนรายการอาหารใหม่ๆให้แม่ ท่านแม่จะได้ทำอาหารหลากหลายไม่ซ้ำกันทุกวันไง
ก็ดีอย่างนี้ไม่ต้องปวดหัวนะ
เนี่ยข้าเห็นติงซานมาตั้งแต่เด็กนะเขานอกจากชอบกินข้าวแล้วนะเขาชอบกินน้ำแกงเจ็ดรสด้วยนะเจ้าทำกับข้าวเขากินได้ถูกใจอ่ะความสัมพันธ์ของพวกเจ้าตรงนี้ขึ้นรับรองได้เลย
ข้าวสารถ้วยหนึ่งได้ข้าวสี่ถ้วย ไฟแรงก่อนค่อยใช้ไฟอ่อน ทำตามนี้ไม่มีผิดแน่นอน โอ๊ยเกือบลืมไปแล้วสิ ได้สูตรลับนี้แล้ว รับรองว่าต้องเสร็จเราแน่
โอ้โห ดูเข้าท่าแฮะ
กับข้าวพวกนี้นางทำคนเดียวเหรอ
หรือให้คนไปซื้อมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เจ้าสุดท้าย น้ำแกงเจ็ดรส ทำให้ท่านเป็นพิเศษ
ตั้งใจทำให้ข้านะ งั้นขอบคุณมาก อืม
โอ้โอ้
หมายความว่ายังไงอะ อาหารจานสุดท้าย น้ำแกงเจ็ดรส ทำให้ท่านเป็นพิเศษ
ทำให้ข้าเป็นพิเศษนะ งั้นขอบใจมาก อืม
ตายแล้ว
อ๋อ
เอ้า
นี่หมายความว่ายังไงอะ
คิดว่าข้าไม่รู้หรือยังไง เจ้าใส่ยาในน้ำแกงคิดจะฆ่าล้างครอบครัวเรา
เขาเขาวางยาอะไรกันอะ
ใครจะใส่ยาพิษ
อู้ตายแล้วโชคดีเสียถงเห็นก่อนข้าไม่นึกเลยเจ้าจะมีจิตใจอำมหิตอย่างนี้
เข้าใจผิดละนั่นเป็นเครื่องปรุงนะไม่ใช่ยาพิษนะ
ยังจะเถียงอีก
เพราะถ้าไม่มีเหตุผลต่างหากเล่าทำไมถูกจับได้ก็เลยพานะสิ
มามาสีเหลียงกล้าทำทุกอย่างนั่นแหละนะ
ทุกคนเงียบก่อน เจ้าวางยาจริง ข้าถามหน่อยเจ้าเข้าสกุลเสียเพื่อจะทำลายต้าถังอย่างนั้นใช่ไหม
แม่ทัพใช่อยู่แล้ว
ไม่เพียงแต่ตาจะมีปัญหานะใจเจ้าก็ยังมีปัญหาด้วยเพราะท่านทั้งครอบครัวเลย
ไม่ต้องพูดมาก คุมตัวไว้ก่อนแล้วค่อยสอบสวน
กล้าเหรอ
กินข้าวยังกินข้าวยังน้ำแกงเจ็ดรสได้หรือยังอ่ะ อ่ะทำไมอ่ะมันเละตุ่มเป๊ะเลย
เขาใส่เครื่องปรุงในน้ำแกงซิติซันหาว่าข้าวางยาฆ่าครอบครัวเขา
ฮะผงเครื่องปรุงห่อนั่นเหรอ
ท่านพี่เฉินผงเครื่องปรุงอะไรกัน
ตัวกุยคืออย่างนี้นะเมื่อวานลิหัวนะไปหัดทำกับข้าวที่บ้านข้าน้ำแกงเจ็ดรสนี่แหละนางใส่ผงเครื่องปรุงสีเหลืองใส่ลง